ครับผมเปิดสไป345นะวันนี้มาออกตัวรถนะฮะนี่ สปาร์คนะ
โอเคครับเดี๋ยวเป็นตากล้องให้โอเคนะครับวันนี้ก็มีกับเปิดสะพายฮะ
รถ125
เขาก็จะมารีวิวรถ125เอาน้องครับจับรถให้หน่อยครับ จับให้อยู่นะครับ นี่นะครับก็เป็นรถเสียไผ่เปิดสเต็ป นะครับเป็นไงครับรีวิวหน่อยครับ โอเคครับเสียไผ่จะออกให้ดูครับ เอารอบขึ้นอีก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  เอาเลย โอเคครับรอบก็ไม่ค่อยได้นะถ้า125นี่เขาสีเอาคาร์ดเอา
เอารถไปขายวะ
ครับ
ไปขายวะ
ครับดู
ไอ้บ้าเอารถไปขายดิ
ครับมารีวิวรถผมครับรถกลางๆฮะให้น้องทิวรีวิวให้โอเคครับมาดูครับตะกล้องครับ อันนี้ก็จะเป็นโลเดิมนะครับโลเดิมครับกลางๆแล้วไม่แรงหรอกครับแต่ข้างในหมกครับนี่ครับข้างในหมกครับ หมกนี่หนึ่งนะครับ นี่ครับท่อก็เป็นท่อผ่าหมกเงียบครับไม่อยากให้รบกวนชาวบ้านไง เบาะก็เป็นเบาะปาดทรงขาดนะครับเบาะปาดทรงขาด นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์จากของเทปดำนะครับสติกเกอร์จากของเทปดำอันนี้ก็เป็นยางตุ่มนะครับชื่อยางตุ่มนะครับอันนี้ครับยางตุ่มครับมีที่เติมติดเยอะมากเลยอันนี้พักเท้า
แต่ก็ถือว่าแรงนะลูก 54
ครับดูครับ พักเท้าก็ไม่ใส่อ่ะก็ตึงเกินอ่ะครับ โชคนี่โชคของยามาฮ่าซีซียามาฮ่า อันนี้ซื้อต่อเขามา10 บาทนะครับครับ มือสองครับครับมาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนครับพอลูกปืนเราเสียเราก็ถอดเอาแล้วก็เอามาใส่ครับเยี่ยมไหมครับ มาดูใต้เบาะครับ มาดูเบาะออโต้ไพลอตครับดูครับ เบาะออโต้ไพลอตให้เอาตะกล้องให้เขาดูเบาะออโต้ไพลอตหน่อยถอยมาอีกครับถอยมาอีกนี่ครับเป็นเบาะออโต้ไพลอตนะครับ นี่ครับตึงจัดเลยครับคันนี้ปั๊มติ๊กก็เป็นปั๊ม เดิมนะครับ
ไม่มีท่านผู้ชมมารับชมพวกผมด้วยนะฮะดูนะฮะ
ครับ
เชีย
โอเคฮะผม
จอกตัวแล้วนะ
เดี๋ยวให้คุณทิวนะครับเป็นตะกล้องแบบให้ในไผ่ขับรถนะครับแล้วก็ใน บักทิวนะครับมันจะถือกล้องครับ ผมจะลง
เตือนดีๆเลยเดี๋ยวให้บักบ้าออกตัวกัน
intro ดีๆให้นะครับทุกคนรอไปติดตามเลยครับช่องสปาร์คนะครับนี่ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ช่องเปิดสะพายครับฝากติดตามด้วยนะใช่ไหมครับโอเคครับ
ลูกครับสตาร์ท ครับครับ ครับครับฝากติดตามสปาร์คนะฮะ ลูกใหญ่นะฮะ
โอ้โหสัตว์ตีนแตกกู
เฮ้ยรถกู โอ้
ขอยืมเกิบหน่อยครับหยิบเกิบ
เขาจะได้ไหมวะ
ว่า ผมสิว่าใส่แห้งเล็กหน่อย
อะไรผิดค่ะ
ไม่ยังแทบไม่ลงตีนแตกครับ
ยังไปรับ
ตึงเกินครับ โอเคไปครับขึ้นรถกันครับ ดูกันนะ
ถือก่อนเดี๋ยวขอเอาตัวทำกัน
ดูครับมาดูกันยกล้อครับ ดูฮะดู
รถกลางๆครับรถกลางๆครับ
ต่างครับไม่แรงหรอกพ่อไม่แรงหรอก
ไม่ค่อยมีตังค์ครับช่วงนี้ครับ
ตรงนี้เอาไปซื้อม้านะครับ
ใช่ครับ
ดูครับ
อีกคันนะครับ ผมเป็นสบายครับ ผมคือตากล้องครับ
มาขึ้นรถขึ้นรถ
มาเราจะไปเทสกันนะฮะไปเทสหัวร้านตรงหัวแป๊ะๆนะฮะ
ใช่พี่ดีเด้อ
จะออกทางนี้นะมันจะไม่
ล้างจ่ามาเดี๋ยวครับ
ร้อนจัดเลย แดดที่ เครื่องร้อนครับ
คิดยังไง
เกือบก็เปื้อนนะครับทำไม่ได้ครับต้องยืมเกือบใส่นะ
เนี่ย
เกือบเปื้อนเกือบแม่เปื้อน เพิ่งใส่เกือบกูเกือบเปื้อน เอ็นอยู่บอกเครื่องเปื้อนไปเลย ก็ยืมเกือบเปื้อนใส่
ป่านรถกูเปื้อนเนาะ วายเตะไปยัง
เอ้ยอยากได้ครับเกิบ
มา เกือบออกกูดิ
ดูครับ น้องจับกล้องดีๆหน่อย ไม่กล้าหารอบสูงกว่ากลัวหงายเงือกนะฮะ
วาย
ครับ
จับดีๆเด้อ เดี๋ยว
เออไป
ดู
ไหน
โอ้โหใจเย็นใจเย็นมึงนะ
รอชมกันเลยครับ
พอครับ
ไปขี่ไปเร็วกว่านี้อีกไปเร็วกว่านี้อีก อย่าให้เห็นกระจก
รถโดดไปดีดต้องจีได้
คุณถ่ายออกหน้าผม
เออขี่แบบนี้ละ
ออกก่อนเลยออกเลย
ให้ช่วยออกตัวได้เจอ
ตัดไปตอนที่ออกจากหนทางไง เอาวะ เอาไว้ไป เขาปวดหลัง
พอตัดอีกนิดนึงนะตัดเลยตัดมา
ผมจะตัดไปตอนอยู่ทางถนนใหญ่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่นอกบ้านแล้วนะครับ นี่ครับพี่ป๋ากำลังมาครับ
จากไหนตอนเลี้ยว
ไปออกข้างดำให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ไหม
ไปปะ
ไปครับ อายไปก่อน มีเคอรี่ด้วยนะครับ เคอรี่จัดว่าเด็ดครับ
เคอรี่บูปากฮะ
เออสักนี้ละ เออสักนี้ละค่อยๆไป
ครับโอเคครับผมอ๋อตอนนี้เสียงเครื่องก็ดังเลยเสียงเครื่องดังครับเสียงก็ดังครับเสียงก็ครับตอนนี้ผมไม่ได้ไหวพูดนะครับว่าเราจะไปไหนครับ
อะไรครับอะไรครับผมนะครับอยากว่าเลย
อ๋อครับก็พูดหน่อยครับว่าเราจะไปไหนครับ
เรากำลังจะออกถนนใหญ่นะฮะ
ผมชอบบอกว่านะ
เราไปถนนใหญ่นะครับ
ก็คือถนนใหญ่ครับกลัวชาวบ้านหนวกหูครับ
ใช่ครับ ไม่แรง มาทางนี้หน่อยครับ
แรงจังครับแรง
แรงจัง
ก่อน เออไปเลยไปเลยไปเลย แห้งกว่านี้เออ
อ๋อ ไม่
เออสักนี้ละ
นี่ครับรถก็มีทุกอย่างครับคนขับนะจบเพลงครับ
เบียดก่อน มันบ่เห็น
ไม่ขับเลยครับ ครับมัน โตก็มัน เข้ากอง
มันจะเข้ากองครับ
จะเสีย ก็ค่อยๆขับทาง เรียนครับ ไปดูอัพทางกันว่าผมจะได้ GPS นะ
ได้ครับ
ผมจะตัดไปตอนทางถนนใหญ่นะครับ เพราะว่า
เฮ้ย
มันทางเลอะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้เกิดปัญหาครับ เป็นไรครับพี่ปัก
โอ้ล้อหน้าครับล้อหน้ามีปัญหาเดี๋ยวผมจอดพักเครื่องก่อนแป๊บนึง
งานครับ
จอดดูอาการรถก่อนครับ
ไม่รู้นะฮะว่า มันไม่ได้เติมลงนานหรือว่ามัน อะไรนะ ล้อหน้าครับ รถก็โคตรกังเลย เราจะลงช่องเปิดสับไผ่แล้วก็ช่องสปาร์คสายจวนครับเปิดสับไผ่345นะครับนี่ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ก็สปาร์คก็ทิ้งข้างบนเลยนะครับโอ้ยตัว โอเคนะ
โอ้ขันหอม
บอกเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูหมอยนะครับ เป็นหมอยของบักไผ่นะครับ
บัว
ครับ
ถ้าคนกดไลค์ถึงแสน
ไม่ใช่ครับถ้าคนกดไลค์ถึง 3,000 ก็พอแล้วมั้งถ้าคนกดไลค์ถึง
จะให้จะย้อมสีหมอย
เอาพูดง่ายๆผมขอคลิปนี้ขอ
ทองครับ
1,000 ไลค์ถ้าไม่ถึงผมก็ไม่ให้ดูหมอยเปิดสับไผ่ ช่องหมอยเปิดสับไผ่ครับ เอาไปดูว่าหมอยเปิดสับไผ่สิเยอะหรือไม่เยอะนะฮะ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเปิดสับไผ่ก็จะรีวิวผู้สาวด้วยนะครับเปิดสับไผ่ได้ยินข่าวว่ามีสาวนะครับ
โอ้ มันจะไปตีกะลี่
เขาจะเอาเงินไปตีกะหรี่นะครับเขาไม่ได้เอามาลงทุนกับรถนะครับ เอาไปดูช่องผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ
ผมมีคำคมนะครับผมมีพูดให้ดู อันล้อรถก็แปลว่าล้อรถเอาล้อรถเอาออกก็มันมีล้อรถหรือเปล่างงปะ
ขอบคุณ
เออไม่
โอเคครับ ผมก็อยาก
ครับผมครับ
โอ้ครับผมสำหรับไฟตาของผมไฟตาก็ยังแสงสว่าง
เอาไฟตาออกก็ไม่มีไฟตา
ถ้าไฟตาหายไป เธอก็ไม่มีใจให้เรา
ตีดีดี ไปกลับบ้านกลับบ้าน
เนี่ย
แล้วก็มีตัดคลิปไปบ้านสปาร์กนะฮะ
เราจะตัดคลิปไปบ้านสปาร์กเลยนะฮะ3 2 1ตัดไปเลยครับ